ามสอง
สวัสดีครับ suthichai live ผมตัดมาเพื่อที่จะมารายงานพูดคุยกันถึงกรณีข่าว ที่เกิดขึ้นเมื่อวานแล้วก็วันนี้ครับ ที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย มีสาว ชาวซาอุดิอาระเบียอายุ สิบแปด คนหนึ่ง ตอนนี้เธอถูกกักตัวที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยที่เธอบอกว่าพยายามจะหนีจากครอบครัวที่ซาอุเนี่ยไปออสเตรเลีย โดยอ้างกับ บี บี ซี ครับว่าเธอเนี่ยจะทิ้งศาสนา กลัวจะถูกส่งกลับไปที่ซาอุอาจจะถูกครอบครัวตัวเอง ฆ่าก็ได้ ดังนั้นตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเผือกร้อนของไทยเราครับ ว่าเธอมาที่นี่ปั๊บเธอก็บอกเลยว่าเธอจะขอไปออสเตรเลีย แต่ว่าขณะเดียวกันทางซาอุก็ยืนยันว่าจะต้องให้เธอกลับบ้าน เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องการให้เธอกลับบ้าน เรื่องราวเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าตกลงรัฐบาลไทยควรจะทำอย่างไร คุณทอม ชวนผมคุยครับว่าเรื่องนี้น่าสนใจ เพราะว่านักข่าว บี บี ซี ที่ไปตามเรื่องนี้เนี่ยเขาก็มองเรื่องนี้เป็นอีกแบบหนึ่งของไทยเราก็มองอีกแบบหนึ่งออสเตรเลียก็คงมองอีกแบบหนึ่งครับ สวัสดีครับคุณทอมครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ทอมเออเรื่องนี้เนี่ย สาวซาอุตอนนี้ยังอยู่ที่สุวรรณภูมิใช่ไหมสนามบิน อืม
อยู่ที่โรงแรมครับพี่
อ๋อเหรอ ออกจากสนามบิน
แล้วเมื่อคืนเมื่อคืนก็ให้สัมภาษณ์จากห้องเนี่ย
ครับ
เต็มไปหมดเลยทั่วโลกเลย
ใช่ผมเห็นข่าวอืมดังนั้นต่อทอมได้คุยกับนักข่าว บี บี ซี ที่นี่ด้วยเนี่ยที่กรุงเทพด้วยเนี่ยเขามองข่าวนี้อย่างไร สายหลุดไปครับแต่ว่าข่าวนี้น่าสนใจเพราะว่ามันไปทั้งโลกและพูดคล้ายๆกับว่าประเทศไทยจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ ประเทศไทยเราก็ตกอยู่ในภาวะที่ลำบากอีกเช่นกันเพราะว่าอยู่ดีๆ ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยกับเรื่องนี้ก็มีสาวซาอุบินลงมาแล้วบอกว่าหนูจะ ขอบินต่อไปที่ออสเตรเลีย แต่ว่าทางซาอุบอกว่าให้กลับบ้าน แล้วเราจะทำอย่างไร แล้วเธอก็พูดคล้ายๆกับว่าพาสปอร์ตของเธอเนี่ยถูกทางซาอุยึดเอาไว้ แต่ขณะเดียวกันสถานทูตซาอุในกรุงเทพ
แหมพี่พูดพูดพูดปุ๊บ บี บี ซี โทรมาปั๊บเลยเมื่อกี้
โอ้โหเห็นไหมว่า
จอห์นสันเฮดโทรมาเลยเมื่อกี้
จอนาธานเฮดหัวหน้าข่าว บี บี ซี ประจำประเทศไทยเขาตามข่าวนี้อยู่เขาบอกทอมว่ายังไง
ก็ตอนนี้เขากำลังจะไปที่โรงแรมนะครับ
ครับ
อย่างที่บอกเนี่ยสุภาพสตรีคนนี้ที่คุณสุทธิชัยพูดนะครับก็คือได้
ครับ
ถ้าพูดถ้าพูดตาม ซาอุก่อนก็แล้วกันนะ
ครับ
ก็คือได้วิ่งหนีออกจากบ้าน
อ่ะ
แล้วก็พยายามที่จะบินไปออสเตรเลีย
อืม
ในการที่ต้องมาทรานสิตที่ประเทศไทย
เออ
นั่นจริงๆแล้วเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยนะ
ไม่เกี่ยวเพราะว่าบินทรานสิตก็มาเปลี่ยนเครื่องบินเฉย
ใช่แล้วพ่อแม่เขาเนี่ยก็ได้รายงานไปที่สถานทูตซาอุนะครับ
ๆครับ
ที่เมืองไทยเนี่ยว่าช่วยกรุณาไป นำลูกสาวเนี่ยกลับมาหน่อยเพราะลูกสาวคนนี้
อืม
สติอาจจะไม่ค่อยดีตอนนี้ใช่ไหมครับมีปัญหาในการเป็นเยาวชนเยอะ
อ่า อืม ครับ
พ่อแม่ก็เป็นห่วงว่าไม่อยากให้ลูกเนี่ยวิ่งหนีออกจากบ้านอย่างนี้ช่วยกรุณา
อืม ครับ อืม
กลับ จากจำกัดกลับมาหน่อยนะครับกลับกลับมาที่ซาอุหน่อย
ครับ อืมอืมอืม
ทางสถานทูตซาอุก็ได้นำคนเข้าไปในสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวาน
อ่า
พอน้องคนนี้ลงจากเครื่องบินก็ริบพาสปอร์ตแล้วก็พาไปอยู่ที่โรงแรมคือที่ผมเข้าใจในโรงแรมโนโวเทลเนี่ยนะ
อืม อยู่ในสนามบินนี่แหละ
ใช่แล้วก็เด็กคนนี้ก็เริ่มไลฟ์เริ่มทุกอย่างทันทีเริ่มส่งข้อมูลออกไปว่า
อืม ครับครับ
ฉันเนี่ยต้องหนีออกมาเพราะว่ามาจากครอบครัวที่ตบตีฉันขังฉันอยู่ในห้อง
ครับ เออ อ๋อ
อ่าหกเรือนเลย
เอออืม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 
นะครับแล้วก็ถ้าถูกส่งกลับไปเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะถูกฆ่าเพราะว่า
เออ
เขาเนี่ยได้ยกเลิกการเป็นศาสนามุสลิมแล้ว
อ๋อเออเออ
ประเทศไทยก็เลย ลูกหลงเลยใช่ไหมอย่างที่คุณสุริชัยพูดอะ
ใช่ใช่ลูกหลง อ่าฮะ ก็บอกว่า
จะทำยังไงดี
เออ อ่าเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองอ่ะภาษาไทยเขาว่างั้นคือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยก็เลยแย่คือเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเมื่อสองวัน
ใช่ คราวนี้ บิ๊กโจ๊กครับพี่ต้องตะวันแล้วบิ๊กโจ๊กเองใช่ไหมครับ
บิ๊กโจ๊กคือพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ใช่
ซึ่งเป็นผู้บัญชาการของ Immigration หรือว่าตรวจคนเข้าเมืองนี่แหละบอกก็บอกกับ บี บีซี
ใช่
เมื่อวานนี้นะบอกว่านางสาวโมฮัมหมัดเอลเคนูนเนี่ยหนีการแต่งงานมา และด้วยความที่เธอไม่มีวีซ่าเข้าประเทศไทยตำรวจไทยจึงปฏิเสธที่จะให้เธอเดินทางเข้าประเทศกำลังอยู่กระบวนการส่งตัวกลับด้วยสายการบินเดียวกันกับที่เธอมาคือคูเวตแอร์ไลน์ พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์บอกว่าเขาไม่ทราบเรื่องการยึดหนังสือเดินทางแต่ประการใด โยนาธานเฮดผู้สื่อข่าว บี บี ซี ประจำกรุงเทพบอกว่านางสาวโมฮัมเหม็ดเอลเคนูนเนี่ยรู้สึกหวั่นกลัวและสับสนเธอบอกว่าเธอมีวีซ่าสำหรับประเทศออสเตรเลียแต่หนังสือเดินทางของเธอนั้น ถูกนักการทูตซาอุซึ่งเจอเธอหลังจากลงจากเครื่องบินเนี่ยยึดไปนี่คือข่าวจากฝ่ายต่างๆ
ใช่คราวนี้ผมก็มีการแนะนำ
อืม
ให้บิ๊กโจ๊กอย่างเดียวนะครับ
ครับ
อย่าแถลงข่าวเรื่องนี้นะ
เอาถูกนักข่าวถามนี่ก็ต้องตอบสิ
ไม่ไม่ต้องเลยคำคำถามดีมากครับ no comment ใช่ไหม นี่เป็นเรื่องระหว่าง ครอบครัวอย่างนั้นก็พูดเลยว่าบิ๊กโจ๊กพูดอันนี้ดีนะที่บอกเป็นเรื่องระหว่างครอบครัวใช่ไหม
ครับ ใช่
ประเทศไทยมีหน้าที่ทำตามกฎหมายใช่ไหมของแต่ละประเทศพูดแค่นี้พอ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้ถ้าพูดนะอย่างคุณสุทธิชัยพูดอะ
ครับ
อะไรนะเนื้อก็ไม่ได้กินกระดูก
อ่าหนังก็ไม่ได้ห่มแล้วก็มันต้องเอากระดูกมาแขวนอ่าเนี่ยเนี่ยก็ชัดเจนเลยใช่ไหมเนื้อไม่ได้กินหนังก็ไม่ได้รองแต่ต้องเอากระดูกมาแขวนคอเอาไว้เนี่ยมันไม่ได้
งั้นเงียบดีกว่า ใช่
อืม
งั้นอันนี้ผมไม่อยากเห็นเลยนะครับมีการให้ตำรวจไทยมาแถลงข่าวกันหรือให้แปลนะไปยุ่งอะไรกันเรื่องนี้แล้วถ้าเด็กคนนี้ต้องถูกส่งกลับ
อ่า อืม
สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่
ก็ให้เป็นเรื่องระหว่างเขาครอบครัวเขากับประเทศซาอุเพราะประเทศไทยจริงๆแล้วอย่างที่บอกเนี่ยกำลังเสียชื่อมากใช่ไหมฮะ
ภาพมันออกไปเนี่ยนักข่าวต่างชาติหรือว่าคนอยู่ต่างประเทศฟังดูข่าวมันก็จะไทยก็จะไป
เมืองก็
ถูกมองว่าไปสกัดกั้นหรือว่าไปเข้าข้างโน้นข้างนี้ซึ่งไทยเราไม่มีหน้าที่และไม่มีส่วนอะไรที่เกี่ยวข้อง
ใช่ใช่
อืม
เขาเรียกว่าคนที่ดีใจที่สุดตอนนี้คือประเทศออสเตรเลีย
ครับคือไม่ต้องแก้ปัญหานี้
แต่คราวนี้หลายคนก็จะบอกโอ้ทำไมคุณทอมพูดใจดำจังเลยใช่ไหม
อืมอืม
ประเทศไทยจะไม่ป้องกันสุภาพสตรีคนนี้ได้ยังไงใช่ไหมฮะ
ครับอืมครับ
ก็ยังบอกไอ้พี่
อืม
เราไม่รู้เรื่องจริงใช่ไหมครับ
ครับ
คือถ้าฟังดูแล้วเนี่ยเด็กคนนี้วิ่งหนีออกจากบ้านใช่ไหมครับ
อืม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 
ในสายตาของกฎหมายซาอุเนี่ยอายุสิบแปดเนี่ยยังไม่เป็นผู้ใหญ่เต็มเต็มที่ใช่ไหมครับ
ครับ
ยังอยู่ในการควบคุมของพ่อแม่
อืม
ถ้าเรามองกลับมั่งเป็นไปได้ไหมว่าเด็กคนนี้ใช่ไหมครับตามที่พ่อแม่เขาพูดใช่ไหม
ครับ
ว่าตัดสินใจวิ่งหนีไปเองเพราะไม่อยากแต่งงานเพราะมีปัญหาส่วนตัวแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ปัญหาของเขาเนี่ยกลายเป็นปัญหาของประเทศไทยอ่ะ
อืม อืม ซึ่งไม่ควร
เข้าใจ
ไม่ควรไม่ควรไทยเราไทยเราไม่ควรเพราะเดี๋ยวก็จะมีองค์กรระหว่างประเทศ เอ็น จี โอ ระหว่างประเทศมาแสดงความคิดเห็น และไทยก็จะต้องตอบคำถามทั้งทั้งที่ไทยไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่
จะมีจะมีคนบอกว่าประเทศไทยต้องช่วยนะเพราะว่าเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชน
ใช่
อีกฝ่ายนึงก็บอกว่าประเทศไทยไม่มีสิทธินะที่จะกักตัวเธอไว้เพราะว่านี่เป็นเรื่องระหว่างครอบครัวเป็นเรื่องของรัฐบาลซาอุสถานทูตซาอุเป็นคนตัดสินสิใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นว่าเราตกอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ใช่คราวนี้หลายคนนะครับฝรั่งเนี่ยที่เขาสนใจเรื่องนี้เพราะอะไรให้แปลนะเพราะคือประเทศซาอุใช่ไหม
ครับ อืม
เพราะซาอุก็เพิ่งมีคดีเรื่องคาโชกี้ที่ตุรกีใช่ไหมครับอย่างงู้นอย่างนี้
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่มันเกี่ยวข้องเรื่องคาชอกกี้ด้วยหรือเปล่า
แต่แต่ ใช่แต่สุดท้ายแล้วผมบอกไงพี่ว่า เรื่องนี้ผมผม ไม่อยากให้
อืม
ให้ต่างคือขะสื่อเนี่ยบางทีเนี่ยมันข้างเดียวจริงๆไงพี่ผมก็บอกจอห์นนาธานไปนะ
ครับ ครับ
ว่า What what does this have to do with Thailand Jonathan ใช่ไหม
แล้วโจนาธานโจนาธานในฐานะที่อยู่เมืองไทยมานานเนี่ยเป็นนักข่าว
มันมี
บี บี ซี ด้วยเนี่ยเขามองยังไงเขามองในแง่เห็นใจเด็กคนนี้หรือเขามองเห็นว่าเห็นใจซาอุยังไงเขามองยังไง
ใช่ ใช่ แน่นอนพี่จากการที่เขาเขียนออกมาใน Facebook เขาในการที่เขาพูดกับผมในการที่จะ cover ข่าวใช่ไหมครับ
อ่า
เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่น่าไปขอโทษทีนะใช้คำเขานะไม่น่าไปเสือกเลยเรื่องนี้ในการที่ก็ปล่อยให้เด็กมันบินต่อไปออสเตรเลียเขาจบ
อ๋อ อ๋อเออแต่ว่าประเทศไทยในฐานะที่อยู่มามันมีวีซ่งวีซ่านี่ก็ต้องทำตามหน้าที่ไม่ใช่เหรอมันมีกฎระหว่างประเทศไม่ใช่เหรอ
อืมคือจริงๆแล้วนะพี่ไอ้เรื่องอธิเนี่ยผมบอกผมถึงบอกบิ๊กโจ๊กอ่ะ
อืม
อย่าอธิบายบางทีเนี่ยดีกว่าใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะ in reality เนี่ยคนที่จะ transit เนี่ยเขาไม่ต้องมีวีซ่า
อืมครับ
แต่เขาก็เดินไปที่เครื่องบินเขาได้เลย
ใช่
ใช่ไหมครับแต่ issue สำหรับผมเนี่ยผมว่าบิ๊กโจ๊กเขาทำไม่ผิดประเทศไทยก็ทำไม่ผิด
แต่เข้ามา แต่เข้ามาที่โรงแรมเมื่อเข้ามาที่โรงแรมโนโวเทลนี้ก็ต้องผ่านผ่านศุลกากรผ่านทั้ง
เมื่อมัน
immigration และศุลกากรสิ
ก็อันนี้ไม่ก็อันนี้มันถูกจับไปแล้วไงพี่
อ๋อถูกจับโดยไทยหรือโดยซาอุ
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ที่เข้าใจเนี่ยที่คนที่มีคนติเยอะนะครับพี่
ครับ
ว่าทำไมสถานสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยใช่ไหมครับ
อืม
ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ซาอุเนี่ยเข้าไปถึง
อ่านี่
วงไอ้งวงเครื่องบินเนี่ยแล้วไปจับเด็กคนนี้ได้มันเป็น
อ่าอ่า
มันทำให้
อืม
สิทธิของประเทศชาติเราเนี่ยหายไปไหมใช่ไหมครับ
อืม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 ใช่ใช่
แต่ผมต้องบอกเลยพี่ว่าเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมากนะครับ
อืมครับ
ในการที่คนไทยก็อาจจะรู้กันดีว่า
อืม
พันธมิตรระหว่างประเทศไทยกับซาอุเนี่ยก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่
มาตั้งแต่สมัยเรื่องมีการเรื่องเรื่องเพชรขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมจะเล่าให้ทอมฟัง
ก็เมื่อ
จะเล่าให้ทอมฟังว่ากรณีคล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกันทีเดียวคือตอนที่อเมริกาขอให้แคนาดา จับ ซี เอฟ โอ ของหัวเว่ยของจีนเนี่ยตอนที่เปลี่ยนเครื่องบินที่แวนคูเวอร์
ถูกต้อง
เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเข้ามาที่แวนคูเวอร์เพื่อเปลี่ยนเครื่องบินเท่านั้นก็ไม่ได้เข้ามาในแคนาดา
ถูกต้อง
แต่ว่าเจ้าหน้าที่แคนาดา จับเธอ โดยอ้างว่าอเมริกามีสนธิสัญญาเรื่องผู้ร้ายข้ามแดน extradition เนี่ยฉะนั้นก็เลยเข้าไปจับซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่จีนก็บอกว่า no เธอไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายแคนาดาเลยแล้วเธอก็อยู่ในเขตของการเปลี่ยนเครื่องบินเท่านั้นเองเธอไม่ได้ เข้าไปในแคนาดาฉะนั้นแคนาดาไม่มีสิทธิ์จับก็กลายเป็นเรื่องระหว่างประเทศไปเลย กรณีของเราครั้งนี้เนี่ยมันจะมีประเด็นไหมว่าเธอขอเปลี่ยนเครื่องบินไม่ได้เข้ามาในเขตไทยแต่เจ้าหน้าที่สถานทูตซาอุขอให้เจ้าหน้าที่ immigration ไทยไปจับเธอและขออนุญาตเข้าไปถึงเครื่องบินไปจับมันก็จะกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเหมือนกัน
ต้องบอกพี่ผมบอกอะว่าเรื่องนี้ ผมว่าอันนี้ผมเห็นใจ
อืม
ท่านสุรเชษฐ์นะครับอ่า
อืม
immigration ตำรวจของประเทศไทยแล้วผมเห็นใจประเทศไทยเองเลยนะ
ครับ
ว่าเรื่องนี้เราโดนฝรั่งเนี่ยโจมตีอีกแล้ว
เออ
ในการที่พี่ยังเห็นเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศล้าหลังประเทศไทยเป็นประเทศไม่ civilized ไม่ช่วยเด็กคนนี้เลยแต่คุณสุทธิชัยได้
อืม อืม
เอา กรณีที่เกิดขึ้นกับประเทศแคนาดากับอเมริกากับเมืองจีน
อืม
มาให้ดูเนี่ยก็จะได้เห็นกันว่า
อืม
เวลาประเทศเขาขออะไรเนี่ยถ้าเขามองเห็นว่ามัน
อืม
มันเป็นสิ่งที่ควรจะทำเขาก็ทำกันใช่ไหมประเทศไทยก็ไม่ได้แตกต่างกับแคนาดาหรืออเมริกาเลยตอนนี้
ครับ ครับ
นะเราไม่ได้เป็นคนเข้าไปจับเด็กคนนี้ด้วยใช่ไหม
ครับครับ
เราอำนวยให้กับพ่อแม่เขาเนี่ยจะได้ลูกสาวกลับอ่ะ
สมมติ ผมคิด ใช่ผมคิดต่ออย่างนี้ทอมถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องมันเกิดขึ้นกับพ่อแม่ไทย มีเด็กผู้หญิงไทยคนหนึ่ง อายุสิบแปดแล้วขึ้นเครื่องบิน ขึ้นไปแล้วไปต่อเครื่องบิน แล้วพ่อแม่เด็กบอกไปทางประเทศนั้นขอให้ช่วยจับให้ส่งกลับมาหน่อยเพราะว่า เธอหนีจากบ้านเธอมีปัญหา แล้วไปถึงประเทศที่สามประเทศนี้เนี่ยเขาบอกว่าโอ๊ยผมไม่เกี่ยวเพราะว่าเธอบินแค่บินผ่านที่สนามบินเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ไปจับเธอเพราะว่าเราไม่มีหมายจับนี่ไม่ได้ผิดอะไรนี่ แล้วมีสถานทูตไทยเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยไปประเทศนั้นบอกขอขึ้นเครื่องบิน ไปเอาตัวเด็กผู้หญิงคนนี้มาคุณคิดว่าประเทศนั้นจะยอมให้เจ้าหน้าที่สถานทูตไทยขึ้นไปถึงเครื่องบินไหม
มันก็อยู่กับว่านะพี่นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
อืม
ที่เรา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 ตอบไม่ได้ครับ unless มันเกิดจริงใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ในการที่ว่าเราต้องเข้าใจว่า relationship คือนี่มันมัน เรื่องระดับ geopolitics ของโลกเลยใช่ไหมครับ
ใช่
คนที่ request เรามาเนี่ยคือประเทศที่เรามีปัญหากับเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่อือหือ
พนักงานไทยก็ ไปทำงานที่ซาอุไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ส่งตังกลับมาให้
อืม
พ่อแม่ที่เมืองไทยใช่ไหมครับ
ครับ
เรื่องน้ำมันมันหลายเรื่องอ่ะพี่โดยที่จริงแล้วเนี่ย
ไม่แต่ในกรณีนี้นะ
มันมันต้องถามว่าประเทศไทยคุ้มไหมประเทศไทยคุ้มไหมที่จะไม่
จะ ใช่ใช่
agree ตรงเนี้ย
ไม่ในกรณีนี้นะทอมถ้าผมเป็นกระทรวงต่างประเทศของไทยนะ แล้วเรื่องนี้มันต้องถึงกระทรวงต่างประเทศไม่ใช่ถึงแค่ตำรวจ immigration นะ มันต้องถึงกระทรวงต่างประเทศรัฐมนตรีต่างประเทศจะต้องทำเรื่องนี้ตามกฎกติกาสากลเลย ไม่พิจารณาประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เรากับซาอุความสัมพันธ์เรากับออสเตรเลียหรือว่าเด็กคนนี้เป็นใครมาจากไหนเลยคุณทำตามกฎกติกาสากลนั่นก็คือว่าผู้โดยสารคนนี้อยู่บนเครื่องบินนี้แล้วกำลังจะเปลี่ยนเครื่องบินไปออสเตรเลียคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่ไหมอ่าพี่ตามกฎหมายสากลนะผมมองกลับนะครับเดี๋ยวมีกฎหมายสากลกับกฎหมายครอบครัวนะครับพี่
อ่า
ผมมองว่าเรื่องเนี้ยเมื่อผมเป็นพ่อใช่ไหมพี่
อ่า
ผมมีลูกสาวใช่ไหม
ครับ
ถ้าลูกสาวผมวิ่งหนีออกจากแล้วผมก็ไม่รู้ว่าครอบครัวนี้สถานะเขาเป็นยังไงที่ซาอุนะคงต้องเป็นสถานะที่ดีมากนะ
ครับอ้าวคุณก็ปล่อยให้เขาไปออสเตรเลียสิแล้วคุณก็ไปดีลที่ออสเตรเลียสิประเทศไทยเป็นเพียงทางผ่านนี่มัน
ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ผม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 อยากได้ลูกสาวผมกลับเร็วที่สุดครับพี่ถ้าผมรู้ว่า
ใช่
first port of entry คือคือเมืองไทยนี่นะ
อ่า
ผมต้องทำทุกวิถีทางให้ลูกสาวผมกลับให้ได้
ใช่แต่คุณก็
จะเป็นที่ไหนก็ได้
ใช่แต่คุณต้องเข้าใจว่าคุณเป็นพ่อเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ไปสั่งรัฐบาลประเทศไทยที่จะไปเอาลูกสาวคุณกลับมาคุณ
เขาไม่ได้สั่งพี่เขาไม่ได้สั่งเขาเขาขอให้รัฐบาลซาอุช่วยกรุณานำลูกสาวที่วิ่งหนีออกจากบ้าน
อ่า อ่า
ช่วยกรุณากลับมาหน่อย
อ่ากันฉัน
นะอันนี้มันมันเรื่องนี้มันมีสองฝ่ายเราไม่รู้จริงไง
ใช่ใช่
ว่าที่เด็กคนนี้เขาพูดเนี่ยมันจริงหรือเปล่าหรือที่แล้ว
ใช่
make up story เพราะเด็กคนนี้เป็นเด็ก spoil ถูกเอาใจไม่อยากแต่งงานก็เลยสร้างเรื่องขึ้นมาให้ประเทศไทยเสียไปเลย
อ่า อันนั้น อันนั้นเราไม่มีหน้าที่จะตัดสินไงทอมว่าตกลงมันจริงไม่จริงใช่ไหมสมมติเราบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าพ่อแม่กลั่นแกล้งลูกหรือลูกเนี่ยหนีมา
ก็ก็
ฉะนั้นถ้าเราไปนั่งคิดเรื่องนั้นเนี่ยมันจะยิ่งสับสนอลหม่านใหญ่ว่าตกลงประเทศไทยควรจะทำอย่าง
ไปพี่แต่แต่นี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าทางซาอุเองเนี่ยก็มาอธิบายให้กับ บิ๊กโจ๊กฟัง
อืม อ่า
อธิบายให้กระทรวงต่างประเทศฟังใช่ไหมครับ
อ่าอ่าอ่าอืม
เราก็เลยตัดสินใจ based upon นะสิ่งที่ถูกต้องก็คือว่าเด็กวิ่งหนีออกจากบ้านเนี่ยกฎหมายตามสากลแล้วคือว่าตำรวจมีสิทธิ์ที่จะพาเด็กกลับไปที่บ้านอันนี้ถูกต้องไหมครับ
อืม อ๋อ อ่าใช่แต่ว่าอันนี้เราไม่รู้รายละเอียดของกฎหมายว่าอายุสิบแปดนี่มีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์กฎหมายสากลเขาว่าอย่างไรแต่ว่าแน่นอนถ้าบอกว่าสองกฎหมายสองอย่างอย่างหนึ่งคือสิทธิส่วนบุคคลกับสองเรื่องของครอบครัวนี่จะทำอย่างไรเนี่ยประเทศไทยเราก็ต้องคุยกับเจ้าหน้าที่ซาอุสถานทูตซาอุ ว่าเอางี้ อยู่ติดต่อไปสถานทูตซาอุอยู่ที่ออสเตรเลียเลยนะ แล้วอยู่ช่วยจัดการทางโน้นเพราะว่า destination เขาเนี่ยคือออสเตรเลีย มา destination ไม่ใช่ไทยแลนด์
ก็ ก็พอบอกไปบางทีเนี่ยนะ บางทีเนี่ยใช่ไหม
อ่า
อันนี้ผมก็ไม่เถียงนะ
อืมอืมอืม
จริงๆแล้วเรื่องนี้มันจบง่ายนะในการที่จริงๆแล้วถ้าปล่อยปล่อยให้มันไปบินออสเตรเลียไปก็จบ
จบจบง่ายคือยังไง อ่า
ประเทศไทยก็ไม่โดนเลย
อืมอืมอืม
นะ แต่มันถึงบอกมันมีภาพใหญ่กันนั้นหน่อยพี่การที่ซาอุเขามาขอร้องประเทศเราใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ประเทศที่จริงแล้วเนี่ยเรามีปัญหากับเขา
อืมอืม
แล้วเราก็อยากคืนความดีกับเขานะ
ครับ
จะยังไงก็ได้เนี่ยนี่ผมอาจจะฟังว่าโหคุณทอมเหี้ยมจังเด็ดขาดจังไม่เป็นห่วงเด็กผู้หญิงคนนี้เลย ผมต้องเป็นห่วงคนไทยหกสิบหกล้านคนมากกว่าผมต้องเป็นห่วงเด็กคนนี้
อืม อืมอืมก็คือมันเป็นประเด็นที่อืม
และสุดท้ายแล้วก็คืนกลับไปพ่อแม่เขา
ครับมันเป็นประเด็นที่ถกแถลงกันได้อะแต่ว่าอย่างที่บอกคนก็มองได้ทั้งสองอย่างทอมเรื่องนี้มันถึงเป็นประเด็น
อยากคน คนคนที่ดูอยู่คิดเห็นไงพี่เขาเขียนมาบ้างไหม
อ่ามีครับก็ เอ่อถ้าเป็นไทยไปไปประเทศอื่นเจ้าหน้าที่ประเทศนั้นจะให้เจ้าหน้าที่ไทยเข้าไปไหมอ่าไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยกับคุณทอมอ่ามองธุรกิจอย่างเดียวหรือถ้าไทยพลาดเดี๋ยวก็โดนบอกว่า เอ่อเจ้าหน้าอ่านายไทยไม่ได้จับค่ะเจ้าหน้าที่ซาอุมาจับเองเจ้าหน้าที่ซาอุมาจับเองใช่ไหมแต่มันมันมันเกิดปัญหาเลยนะถ้าสมมติเจ้าหน้าที่ซาอุจับเนี่ยมันอยู่ในดินแดนไทยนะอธิปไตยไทยนะ
ถูกต้อง ก็ไม่เถียงอันนี้ก็ไม่เถียง
อ่าอันนี้ก็อันหนึ่ง
นะ
ผมจะเล่าให้ฟังมีกรณีคล้ายๆกันอย่างนี้นานมาแล้วมันเกิดมีจี้เครื่องบิน
แต่สำหรับ
การูด้าของอินโดนีเซียมันลงที่ดอนเมืองสนามบินดอนเมือง และปรากฏว่าอินโดนีเซียส่งหน่วยคอมมานโดอินโดนีเซียบินมาที่สนามบินดอนเมืองบอกว่าฉันจะจัดการเอง โอ้โหนี่มันดินแดนไทยนะ อินโดนีเซียคล้ายๆกับไม่ค่อยเชื่อใจ หน่วยคอมมานโดของไทยเท่าไหร่ ก็เลยส่งมาไทยทำยังไงตอนนั้นอ่ะ ไทยก็ต้องยอมแต่ขณะเดียวกันไทยก็ยืนยันว่า Operation ครั้งนี้เนี่ย ต้องนำโดยฝ่ายไทยต้องหน่วยคอมมานโดไทยนำแล้วก็จะให้อินโดนีเซียตามมา นั่นก็มันก็เป็นจุดอ่อนไหวเรื่องของการเมืองการทูตไงมันก็เกิดไม่ใช่ไม่เกิดนะในโลกเนี่ยประเทศไทยเราก็เคยเจอสถานการณ์ที่ ตัดสินใจลำบากว่าเราควรทำไม่ควรทำแค่ไหนอย่างไรนี่เป็นก็อีกหนึ่งกรณีหนึ่งที่ถกเถียงกันได้ว่าที่ทำไปเนี่ยถูกไหมที่เราให้เข้ามาแล้วให้เจ้าหน้าที่ซาอุมาเจอเนี่ย แต่วันนี้เขาจะตัดสินยังไงทอมวันนี้เขาต้องพูดคุยกับ
ส่งกลับก็ที่ผมฟังจากจอห์นตันเฮกก็คือว่า สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าเนี่ยต้องขึ้นเครื่องบินกลับไปซาอุใช่ไหมครับ
ส่งกลับ อ่า
แต่ตอนนี้ที่เข้าใจเนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยกำลังวิ่งไปที่สนามบิน กันเพียบเลย
ครับ
นะ ก็ต้องดูว่าการบีบดันจากสื่อต่างประเทศการบีบดันจากอะไรเนี่ยจะ
อืม
ช่วยสุภาพสตรีคนนี้มากเท่าไหร่นะครับ
อืมใช่
แต่อย่างที่อย่างที่ผมพูดตลอดเนี่ย สุดท้ายแล้วในฐานะที่ผมก็เป็นพ่อนะใช่ไหมผมมีสิทธิ์ที่อยากได้ลูกสาวผมกลับ
เออ ครับ
นะคืออันนี้เขาเรียกว่าเราอาจจะยังฟังข้างเดียวอยู่ใช่ไหมฮะ
อืม
สองผมไม่มองว่าการที่บิ๊กโจ๊ก ในฐานะเป็นหัวหน้าฝ่าย immigration นะครับได้อำนวยความสะดวกให้ลูกสาวกลับไปอยู่กับในในกลับไปอยู่ครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดใช่ไหมครับ
ครับ
สามสำหรับคนที่บอกผมมองในเศรษฐกิจอย่างเดียวไม่ใช่ผมมองผลประโยชน์ของประเทศไทยหกสิบหกล้านคนเลยใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ผมมองผลประโยชน์ของพ่อแม่ครอบครัวที่เด็กคนนี้เขามี นะเรากำลังฟังจากเด็กคนนี้คนเดียวแล้วเด็กคนนี้แทนที่จะนำสิ่งดีมาให้ประเทศไทยนะใช่ไหมฮะ
อืม อืมอืม
ดันสิ่งปวดดันนำสิ่งปวดหัวมาให้ประเทศไทยอ่ะ
ครับ แต่แต่ทอม
นะแต่ที่ผมจะ
แต่ทอมสมมุติว่าสิ่งที่เด็กพูดมันจริงล่ะ
พี่อย่างที่บอกครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ว่าที่บิ๊กโจ๊กเขาพูดเนี่ยก็ไม่ได้ผิดนะมันเป็นเรื่องระหว่างครอบครัวใช่ไหมครับ
อืม อืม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 
แล้วซาอุเขาก็มีกฎหมายของเขาถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็มีประเพณีของเขาเขามีหลายอย่างของเขาใช่ไหมฮะ
ครับ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าสื่อสนใจที่จะนำเรื่องนี้จริงใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ไปทำข่าวต่อป้องกันเด็กคนนี้เวลาเขากลับไปอยู่ซาอุแล้วอย่าให้ข่าวนี้เงียบไป
อืม ใช่อันนี้สำคัญแต่ว่าอืม
แต่ แต่อย่ามาโทษประเทศไทยในสิ่งที่ประเทศไทยไม่ควรจะโดนโทษเลยอ่ะที่ผมไม่ชอบผมไม่ชอบตรงนี้อ่ะ ผมไม่ชอบที่เมืองไทยลูกหลงจริงๆแล้วสื่อเขามาด่าว่าประเทศไทยเป็นอย่างนี้ประเทศไทยอย่างนี้อันนี้ผมรับไม่ได้
อ่าฮะ ครับ
ใช่ไหม
อืม แต่แต่จริงอย่างจริงๆอย่างว่าถ้าทางไทยเราแข็งแข็งหน่อยก็คือว่าซาอุเจ้าหน้าที่ซาอุเข้าไปในสนามบินไม่ได้หรอกเข้าไปในเครื่องบินไม่ได้หรอกถ้าจะทำยังไงต้องให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเป็นคนทำอันนี้
อันนี้อันนี้แฟร์อันนี้แฟร์
สำคัญ อันนี้สำคัญอืมเพราะมิฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้สถานทูตไหนประเทศไหนก็จะขอขึ้นไปเครื่องบินทำทำโน่นทำนี่คุณก็จะยุ่งนะ
นะ อันนี้แฟร์ใช่ไหมครับ แต่พี่แต่เรื่อง <laughs> ไอ้เรื่องคนเข้าไปในสุวรรณภูมิเนี่ยนะเด็กอยากไปดูเด็กอยากไปดูดาราเกาหลียังเข้าไปได้เลย
ฮะ เออ อันนี้นี่คือปัญหาของเรา
นะอันนี้ผมก็ไม่เคยพี่รู้ป่ะที่อเมริกาเนี่ยนะ
นี่คือปัญหาของไทย เออใช่
ที่อเมริกาเนี่ย
เออ
เขาไม่ให้ใครเข้าไปในข้างในเลยนะ
ไม่มีทาง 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 คุณเข้าไป
เมืองไทยนี่บัตรเบ่งหน่อยอะไรหน่อยนะเป็นเพื่อนหน่อยก็งั้นจริงๆแล้วอันนี้ต้องกลับมา เอ โอ ที นะ
ใช่
กับนะ
ใช่
เอ โอ ที คงจะตั้งกฎสักทีว่าผมเนี่ยนะว่าจะเดินออกจากสนามบินนะพี่
ใช่ ใช่
เห็นคนมารับกันเพียบไปหมดเข้าไปทำไมเดินออกมากันเองไม่ได้เหรอ
ครับ นี่คือประเทศไทย
อันนี้
นี่คือประเทศไทย
งั้นอันนี้ผม นี่คือประเทศไทย
เออใช่ใช่
นะ งั้นมันมันจะมาบอกว่า
ครับ
เจ้าหน้าที่ซาอุเข้าไปไม่ได้เนี่ยผมก็ว่ามันก็มันก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นสิ่งที่
อืม
out of the norm ของประเทศชาติเราอะนะ
อืมอืมใช่แต่แต่แต่ผมเรามองไงว่าถ้าเราเนี่ยทำอะไรถูกต้องตามกฎกติกามันก็จะไม่เจอความลำบากใจอย่างนี้เราตอบเราตอบคำถามได้หมด ว่าหนึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนนี้มีคำขอร้องจากพ่อแม่เข้ามาที่สถานทูตซาอุสถานทูตซาอุได้มาขอร้องกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยว่าให้ส่งตัวกลับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้พิจารณาตามหลักสากลแล้ว มีเอกสารดังต่อไปนี้วีซ่ามั่งไม่มีวีซ่าตั๋ว
ถูกต้องก็เนี่ยพี่
ตั๋วเครื่องบิน
นี่คือ
ตั๋วเครื่องบินต่อไปถึงออสเตรเลียบัดนี้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้ติดต่อไปทางออสเตรเลียแล้วว่ามีกรณีอย่างนี้รับทราบไว้ด้วย
ถ้า
ขอให้รัฐบาลออสเตรเลียได้คุยกับซาอุทางด้านโน้นออสเตรเลียเขา handle ซาอุเก่งกว่าเราเชื่อผม
พี่ผมว่านะ
อืม
ถึงบอกพี่ว่า ตำรวจไทยเองราชการไทยเองเนี่ย
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
เรื่องคุยกับสื่อ
ครับ
เรื่องอะไรเงี้ยยังไม่มี ยังไม่มี expertise พอใช่ไหมฮะ
อืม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 
อย่างที่คุณสุทธิชัยพูดเนี่ยเรื่องเนี่ยสมมติไปนะไม่ต้องถึงออสเตรเลียเลยนะ
ครับ
หยุดตรงหยุดตรงที่คุณสุทธิชัยพูดอ่ะก็คือออกมาแถลงออกมาพูดกับนักข่าวว่า
ครับ
เราได้ทำตามหน้าที่นะครับ
ใช่
ตามที่พ่อแม่ของเด็กคนนี้ตามกฎหมายของประเทศซาอุ
อืม
ตามกฎหมายของสากลบอกให้ส่งเด็กคนนี้กลับไปเราก็ส่งกลับไปจบ
อืมอืม
ไม่ต้องไปพูดว่ามีวีซ่าไม่มีวีซ่าแทรนสิตอะไรเรื่องมันเละเทะไปหมดงั้นที่ผมแนะนำที่สุดไงตำรวจไทยวันนี้นะครับอย่าแถลงข่าว
ไม่ ครับ <laughs> ไม่แต่ทอมมันมีทั้งสองทางหนึ่งก็คือส่งกลับอย่างที่ทอมเสนออีกทางหนึ่งก็คือว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามขั้นตอนของมันก็คือว่าเราเป็นเพียงทางผ่าน
ไม่ได้พี่อันนี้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 ผมต้อง คนอาจจะมองผมว่าผม
อ่านั่นไงนั่น นั่นไง
ส่งกลับไม่ได้เลย
นักข่าวฝรั่งเนี่ยนักข่าวฝรั่งเขามองว่าแต่ผมไม่ได้เห็นด้วยกับนักข่าวฝรั่งนะผมเพียงแต่มองว่าประเทศไทยในประโยชน์ของประเทศไทยที่สุดก็คือทำตามกฎสากล ทำตามกฎสากลและเราตอบคำถามทุกคำถามได้ ว่าเรื่อง
ก็ถูกต้องครับถูกต้องครับผมเห็นด้วยเลย
อ่าสมมุติ
ก็ควรจะทำแค่นั้นนี่
ผมเชื่อว่าคุณไปค้นกฎ
แต่มัน
aviation นะ international aviation นะสิทธิผู้โดยสารนะ กฎกติกาการพาณิชย์
ไม่แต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 ่กฎมันชัดเจนไงพี่พี่พูดขึ้นมาเองว่า
ระหว่างประเทศ ว่า
แคนาดายังหยุดให้ ให้ของหัวเว่ยไม่ทรานสิตยังได้เลยใช่ไหมฮะ
อ่าอืมอืมอันนั้นเขาอ้าง
งั้นประเทศไทยมีสิทธิ์
มีมีพูดถึงว่าสิทธิ์มีแน่เพราะว่าเราเป็นเข้ามาในดินแดนเราถึงแม้จะไม่เข้ามาในเขตผ่าน immigration ก็ตามเนี่ยมันเกิดอธิปไตยมันเกิดในดินแดนของเราอันนี้แน่นอนเพียงแต่ว่าในแง่ของการภาพลักษณ์ของเราที่จะถูกวิจารณ์อย่างที่ว่าเนี่ยนะเราก็จะต้องป้องกันตัวเองชกตั้งการ์ดไว้สูง
ถูกต้อง ถูกต้อง
ตั้งการ์ดไว้สูงตลอดเวลาว่าเฮ้ยคุณมาด่าเราไม่ได้นะเพราะเรื่องนี้เราไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยอยู่ดีๆคุณส่ง เผือกร้อนมาให้เราอะเราก็จะต้องแก้ปัญหาตามที่กฎกติกาสากล ว่าอย่างไร ฉะนั้นต้องดูวันนี้ก่อนทอมว่าวันนี้จะส่งกลับหรือเปล่า
ได้ก็เดี๋ยวยังไงผมจะตามให้กับจอห์น ธานเฮดนะครับที่ถ้าไงมีอัปเดตอะไรกันในเย็นนี้เรามาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ครับ ได้ครับผม ขอบคุณมากครับทอม
พี่เห็นยังของผมใหม่ผมอะ
ครับผม อันนี้แหละผมกำลังจะถามคุณว่าคุณจะตัดทรงผมให้หล่อเท่ากับผมเลยเหรอเนี่ย คุณแน่ใจเหรอว่าคุณตัดแล้วคุณจะหล่อสู้ผมได้
เพราะพี่เป็นไอดอลผมครับ
โอ้ยจริงเหรอเมื่อวานนี้นะ ผมไปสัมภาษณ์ ผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่ดังมากในอเมริกา Got Talent นะ
ใช่ดูแล้ว
คุณควินนะสุดยอดเลยนะ
ใช่สุดยอด
คุณควรจะเลียนแบบคุณควินคืออายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดแล้วเนี่ย ยังเต้น Ballroom Dancing กับหนุ่มอเมริกันอายุ สามสิบห้า ได้รางวัลแชมเปี้ยนใน America's Got Talent You should talk to her.
พี่งั้นยินดีผมจะเลียนแบบเขาเลยครับผมจะไปหาหนุ่มชาวอเมริกันหล่อๆแล้วเต้นกับเขาด้วย
<laughs> คุณไปหามาอายุสามารถหนุ่มอเมริกันหล่อๆเนี่ยนะคุณต้องขออนุญาตภรรยาก่อนนะ
ครับภรรยาบอกว่าถ้าเป็นหนุ่มเขาไม่ว่าอะไร
<laughs> อ๋อใช่ไหม ไม่แน่นะ เป็นหนุ่มนี่ถ้าเกิดนะคือไอ้บนเวทีเนี่ยบนเวทีไอ้ America's Got Talent เนี่ยไอ้ panel ของกรรมการถามนะถามบนถามคุณควินนะกับไอ้หนุ่มอเมริกัน Are you in a relationship นะแล้วไอ้ไอ้หนุ่มมันก็บอกว่า not in the romantic way นะแล้วปรากฏว่าควินเนี่ยเธอฟังผิดเธอก็บอก yes yes ฮะไอ้ไอ้ไอ้ judge ก็บอกว่า yes you are in a relationship oh no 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 <laughs> สนุกมากเลย
ใช่ใช่เป็นเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่น่าทึ่งมากพี่น่าจะ
น่าทึ่งมาก
น่าเป็นทึ่งมากขอบคุณมากนะครับพี่อรุณสวัสดิ์นะครับขอให้ทุก
นะ Thank you
คนมีความสุขนะครับทีนี้เดี๋ยวเราตามข่าวกัน
thank you thank you ตามข่าวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ